สวัสดีค่ะพบกับช่องอองอิงจิงเกิลเบลเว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 ลวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นน้ำที่คูเมืองค่ะ
เป็นวันที่เท่าไหร่นะเนี่ย
15ค่ะ
โอ้ดูสิรถติดรถติด
ถึงคูเมืองแล้ว
คูเมืองแล้วค่ะ
ปังอยู่นั่นก็เลย ไม่กินโอ้โหเย็นเร็ว ได้น้ำแข็งแล้วเราได้น้ำแข็งแล้ว
ยัง สู้ไม่สู้
แต่น้ำข้าวหอมนะ ใส่น้ำหอมนะโอเคอยู่
อย่าบอกว่าน้ำ ได้
สู้เขาสู้เขา
วิ่งแรงมาก ไม่โดน
ไม่เอาแล้ว ไหวไหมน้องปิง เขาบอกพอแล้วเขาโดนหลายคันแล้ว น้องปิง สู้สู้มันจะสู้
ดีมาก
Thank you.
เล่นน้ำกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกันนะคะ วันนี้เนี่ยพี่ต้องกินเป็นข้าวผัดปูนะคะ
แล้วคนอื่นล่ะคะ
คนอื่นเขาก็กินหมูกระทะกันค่ะ แต่ว่าพี่ตรงไม่ชอบกินหมูนะคะ พี่ตรงก็เลยไม่กิน พี่ตรงก็เลยกินข้าวผัดค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเถอะ เออ นี่มีแซลมอน ปลาหมึก หมูย่าง เอาอะไร บอกก่อน เอาอะไร
หมูย่าง
หมูย่าง เอาหมูย่างให้ปิงชิ้นหนึ่ง หมูย่าง อ่ะเดี๋ยว
อยากลองให้พี่ม่อนทำก่อนได้ไหม เอาให้พี่ทำก่อนเหรอ แล้วพี่ม่อนที่ไหน อยากลองอยากรู้ว่าพี่ม่อนจะลอยนะหนึ่งสองต้องมาอยู่เอาใหม่เอาใหม่ มันกระโดดไม่พร้อมกันเอาใหม่
โอเคก็ตอนนี้นะครับ ขอเชิญร้านมาหน่อยครับมาดูหน้าแนะนำตัวหน่อยนะครับแนะนำตัวหน่อย
ปูโล่นะครับตาโล่โดยคุณปูโล่คุณตาโล่นะครับ แต่ก่อนนี้ตอนนี้ก็
กินเลยลูกมาเอากินเลย
มาก็ได้ไม่มาก็ได้งานนี้นะแต่ว่านี้มาควรแล้วเรา ที่จริงทุกปีเราก็เจอกันแบบนี้นะฮะแต่วันนี้ ขออนุญาตแนะนำพิเศษหน่อยหนึ่ง พี่ตุ๊พี่นาลินีปานมวยนะครับ เป็นลูกพี่ของผมนะครับ ก็ โอกาสที่เราจะได้เจอกันแบบนี้
ยกมือขึ้น อรพันธ์ยกแล้วเนาะอรพินยกยัง แต่ว่ารักยกยัง สุริมาสุริมาอยู่ไหน แล้วก็เพนพันธ์อยู่ไหนล่ะ เพนพันธ์คนที่สองมีหกคนเป็นคนที่น้องแล้วก็มีบูโลบูโลนี่มาจากป่าที่เชียงใหม่ก็มาพักอยู่กับพี่ตุ๊กนะคะอยู่กับพี่ตุ๊กอะไร รู้สึกขอบคุณนะคะพี่เนาะไม่ใช่มามีที่วันนั้นแต่มามีวันนี้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณตอนสกุลขอบคุณสุรีขอบคุณพี่
เอาปู่ย่าโมโหเราโมโห ทำอะไรผิดไปก็ขอให้อภัยนะครับขอโทษขอให้ทุกคนมีความสุขมีร่างกายที่แข็งแรงต่อไปเชิญน้องอมต่อครับ
อันนี้เดี๋ยวให้เวลา
ของ <coughs> ตั้งเรือ
เข้าภาษาไทย
มัน เล่าว่าปู่โลตาโลเล่าว่า ประเพณีรดน้ำดำหัว ค่ะ มาลงมาลูกเข้ามาเข้ามา เออ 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 ขอบคุณด้วย ทุกคนแล้วก็ให้พรพร้อมกัน เออ มา
การซ้อมก็สิ้นสุดลงไปแล้ว เรียนเทียนไงลูก มอบให้ย่า
แม่ก่อน แล้วก็เดินวนออกไป
อันนี้จึงกับป้า
อาบน้ำเลยอ่ะ
น้องปิง
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตองด้วยนะคะ และทีนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย แอบเอาวิตามินซีค่ะเพื่อนๆ
จะไปไหนเนี่ย สลีปแล้วเหรอ?